ผมสวัสดีครับธีรันอธิเกียรตินะครับเป็นเจ้าของร้านเจนาคิทเช่นร้านเจนาคิทเช่นเนี่ยเริ่มมาจากว่าที่บ้านเนี่ยเป็นร้านขายอาหารทะเลสดชื่อร้านเจนาซึ่งขายมาตั้งแต่รุ่นแม่คือเจนาเนี่ยตั้งแต่สมัยเขาสาวๆร้านก็อยู่ข้างล่างตลาดสามย่านเนี่ยแหละครับสั่ง Delivery ของสดเยอะขึ้นแล้วก็เริ่มมีคำถามเข้ามาเยอะว่าเฮ้ย cooking ให้ได้ไหมทอดให้ได้ไหมเผาให้ได้ไหมเราก็เลยเริ่มโปรเจกต์เปิดครัวเป็นเจนาคิทเช่นแล้วก็ทำจนถึงทุกวันนี้ก็คือลูกค้าก็เริ่มชอบจากแบบว่าทอดนึ่งเผาธรรมดาธรรมดากลายเป็นว่ามีกุ๊กทำเป็นกับข้าวแล้วก็มีเมนูของตัวเองก็สร้างขึ้นมาจนเป็นเจนาคิทเช่นลูกค้าก็ตอบรับได้ดีเพราะฉะนั้นเราก็เลยเอาวัตถุดิบที่ร้านเราขายเนี่ยที่ดีๆสดๆเนี่ยเราก็มาทำเป็นอาหารเป็นกับข้าวสำหรับลูกค้าเอาเด็ดๆเลยที่ทุกคนต้องมาทานคือปูก้อนผัดผงกะหรี่เป็นกับข้าวหรือจะเป็นราดข้าวก็ได้ข้าวผัดปูข้าวผัดปูที่นี่พิเศษไม่เหมือนใครรสชาติเป็นเอกลักษณ์มากแล้วก็หมี่กระเฉด หมี่กระเฉดอันนี้ก็ เราเอายอดกระเฉดอ่อนๆกับกุ้งสดๆผัดรวมกันนะได้รสชาติที่แบบว่าพิเศษจริงๆอย่างเมื่อกี้ก็คือจะมีไข่ระเบิดข้าวราดไข่ระเบิดนี่จะเป็นเหมือน signature ของชาวจุฬาอยู่แล้วเราก็มาทำด้วยเราใช้ไข่พิเศษครับ คัดเกรด A ส่วนของระเบิด มันก็จะเป็นหมูสับเราก็รวนให้หมูสุกครับ และให้หอมกลิ่นกระทะ ก็ใส่พริกเผาประมาณนึงเครื่องนี่อย่าไปหวงจริงๆอาหารอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่วัตถุดิบเครื่องปรุงผงชูรสไม่ใส่ร้านนี้ผงชูรสเราไม่ใส่นะแล้วก็มันจะได้สีของ น้ำพริกเผาสวยงามหอมน่ากิน แล้วเราก็ระเบิดบนไข่เลยปุ๊บ ออกมาสวยงาม หอยเชลล์ผัดซอสโหระพาอันนี้ถ้าเกิดว่าสั่งเป็นกับข้าวจะมาเป็นกระทะร้อนเลยเสิร์ฟพร้อมกระทะร้อนควันฉุยๆนี่ลูกค้าชอบมากแล้วก็อร่อยมากแต่ว่าอยากทานเป็นราดข้าวเราก็มีให้ อันนี้ก็จะเป็นข้าวราด หอยเชลล์ผัดน้ำมันมะกอกซอสโหระพา และอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยปลาหมึกคั่วไข่เค็มซึ่งอันนี้เป็นเมนูแบบว่าเราแบบเหมือน adapt มาแล้วก็ปรับปรุงเฉพาะของที่ร้านเราเองอร่อยแล้วก็วัตถุดิบเนี่ยคือหลักๆที่ขายดีจะเป็นปลาหมึกแต่จริงๆเนี่ยจะเป็นกุ้งก็ได้เนื้อปลากระพงก็ได้ชอบกุ้งชอบปลาชอบหมึกชอบอะไรแล้วแต่ชอบจัดให้ได้เลยร้านเจนาคิทเช่นนะครับผมก็จะอยู่ที่ตลาดสามย่านชั้น2มาที่ตลาดแล้วจอดรถได้เลยครับมีที่จอดรถเยอะแยะแล้วขึ้นมาชั้น2เลยร้านจะอยู่ช่วงกลางๆสังเกตง่ายๆจะมีผ้าปูโต๊ะ เก๋ๆน่ารักน่ารัก ร้านก็จะเปิดทุกวันจะมีหยุดอังคารที่2และ4ของเดือนเปิดเนี่ย 9:30 นก็เปิดละแต่ปิดครัวก็จะประมาณทุ่มทุ่มครึ่งครัวปิดทักไลน์มาก็ได้ไลน์ร้านก็จะเป็น @jna_kitchen แล้วก็จะคุยกันกับร้านเลยแล้วเดี๋ยวเราเรียกรถเรียกแก๊ปอะไรเงี้ยไปส่งให้ถึงบ้านสะดวกทุกวันนี้ก็สะดวกไม่ต้องมาที่ร้านเองครับผมครับเปรี้ยวปากรีวิว เชิญเลยครับ